เมื่อไม่กี่ปีก่อนนะครับโน้ตบุ๊กกับเดสก์ท็อปเนี่ยมันแตกต่างกันชัดเจนนะครับ เพราะว่ายุคนั้นเนี่ยคอมพิวเตอร์ฮาร์ดแวร์มันมีค่า efficiency หรือว่าประสิทธิภาพโดยรวมที่ไม่ดีเท่าตอนนี้นะครับ หลักๆแล้วนะครับคอมใหญ่เนี่ย sink มันใหญ่ power supply มันใหญ่ คุณอยากจะใช้ฮาร์ดแวร์แรงขึ้นคุณก็อัพ power supply เข้าไปดิ อยากใช้ ซี พี ยู การ์ดจอที่มันแรงขึ้น คุณก็เปลี่ยน sink ให้มันใหญ่ขึ้น มันก็เอาความร้อนอยู่นะครับ แต่ว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยประสิทธิภาพมันแตกต่างกัน เพราะว่าพื้นที่มีอยู่แค่นี้นะครับ บางๆนะครับทำให้การระบายความร้อนต้องไม่ดีเท่าเดสก์ท็อปอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการจ่ายพลังงานก็เช่นกันนะครับอะแดปเตอร์มีได้แค่นี้ แบตมีได้แค่นี้นะครับ มันไม่สามารถ unlimit เหมือน power supply ขนาดใหญ่ของฝั่งเดสก์ท็อปนั่นเองทำให้โดยรวมแล้วแล็ปท็อปหรือโน้ตบุ๊กเนี่ยไม่สามารถแรงใกล้เคียงเดสก์ท็อปได้เลยนะครับ แต่ว่ารุ่นใหม่ๆเนี่ย efficiency ของมันเนี่ยเรียกได้ว่าดีขึ้นพัฒนาขึ้นอย่างมากนะครับ อย่างเช่น NVIDIA ที่เปิดตัว GeForce RTX สี่พันเก้าสิบ Laptop ออกมาเนี่ย ผมบอกให้เลยว่าผมก็ตกใจพอสมควรนะ เพราะว่าตอนที่เปิดตัวมาเนี่ยไม่คิดว่ามันจะแรงได้ถึงขนาดนี้นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ ผู้ใช้ Reddit คนหนึ่งเนี่ยเขาได้มีการโพสต์ถึงโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ที่เขาซื้อมาเนี่ย Razer Blade สิบแปด นะครับ ไอตัวนี้ฮะมันมีฉายาว่า the ultimate desktop replacement นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กที่สามารถแทนที่การใช้งานของ desktop ได้เลยก็ว่าได้นะครับ แต่ราคาค่าตัวไม่เบานะ สี่พันห้าร้อย เหรียญนะครับ หรือประมาณ หนึ่งแสน กว่าบาทนะครับ วันนี้ก็เอออาจจะนี่มันราคาหรือว่ารหัสชื่อรุ่นเนี่ยน่ากลัวเหลือเกินนะครับอ่ะเอาเป็นว่าตัวนี้มากับการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX สี่พันเก้าสิบ Laptop นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่แรงเท่าของฝั่ง Desktop สี่พันเก้าสิบ แน่ๆ แต่ถ้าคุณเทียบกับการ์ดจอ Gen ที่แล้วของฝั่ง Desktop เนี่ยฟังกันต่อนะครับ นายคนนี้ฮะเขาได้ทำการเอาการ์ดจอของเขานะครับ เปิดโปรแกรม เอ็ม เอส ไอ Afterburner และบวกค่า clock speed ไปอีก สองร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ overclock ไป สองร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตรงนี้เขาเอา benchmark สาม ดี Mark Time Spy ต่อมานะฮะทำคะแนนออกมาที่ สองหมื่นเก้าร้อยหกสิบ คะแนนนะครับ อันนี้คือโน้ตบุ๊กนะ สองหมื่นเก้าร้อยหกสิบ คะแนนนะครับ แรงพอๆกับ RTX สามพันเก้าสิบ Ti Desktop ซึ่งเป็นการ์ดจอที่แรงที่สุดในโลกในไม่กี่เดือนก่อนนี้ได้เลยนะครับ คุณก็ลองดูนะฮะว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยมันพัฒนาขึ้นมาก้าวกระโดดขนาดไหนนะครับ ก่อนจะไปสรุปกันนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์แนวนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้ผมด้วยครับ นี่แหละฮะ ผมถึงบอกไงว่าโน้ตบุ๊ก gen นี้มันน่าประทับใจมากๆนะครับ ยิ่งพอมีเทคโนโลยีต่างๆเข้ามา เช่น ดี แอล เอส เอส สาม ด้วยเนี่ย มันก็สามารถ boost frame rate เพิ่มเติมเข้าไปได้อีกนะครับ และการ benchmark เนี่ย มันยังไม่ได้ใช้ ดี แอล เอส เอส สาม ด้วยซ้ำนะครับ แต่จะหาว่าอวยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่า ดี แอล เอส เอส สาม เองมันก็ไม่ได้รองรับทุกเกมนะครับ และบางเกมเปิดมาก็รู้สึกว่าภาพเนี่ยมันอืม ไม่ได้คมไม่ได้นวลตาไม่ได้สวยงามเท่ากันไม่ได้เปิดนะครับอันนี้บางคนก็เลยอาจจะคิดว่าเป็นฟีเจอร์ที่เราไม่ได้ใช้เพราะเราซีเรียสในเรื่องของคุณภาพของภาพนะครับเพียงแค่ว่าผมรู้สึกว่าเออมันก็ดีกว่า gen ที่แล้วอ่ะแต่โดยรวมแล้วมันก็อาจจะยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือโน้ตบุ๊กที่ผมรีวิวมาใน gen นี้ที่มันเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สี่ศูนย์เก้าศูนย์เนี่ยผมคิดว่าเออมันน่าประทับใจนะเพราะว่าอย่างแรกนะครับราคาเปิดตัวบางแบรนด์นะครับอยู่ประมาณ หนึ่งแสน ต้นๆถึง หนึ่งแสน กลางๆแต่คุณได้โน้ตบุ๊กตัวท็อปแล้วนะครับถ้าเป็น gen ที่แล้วได้สเปคตัวท็อปแบบนี้อาจจะต้องมีแสนหกแสนเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกได้เลยนะครับรวมเรื่อง efficiency ประสิทธิภาพความแรงอะไรต่างๆและราคาโน้ตบุ๊กใน gen ปัจจุบันที่มีการแข่งขันกันสูงแล้วเนี่ยเป็นยุคทองของโน้ตบุ๊กอย่างแท้จริงเลยครับ